สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเนาะมาพบพ้อกับลูกอีสาน Channel มื้อนี้ลูกอีสาน Channel กะมีเรื่องราวเกี่ยวกับมันสำปะหลัง เกี่ยวกับการดูแลมันสำปะหลังมาบอกพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะ มื้อนี้พี่น้องเห็นอยู่บ่มันสำปะหลังที่อยู่ต่อหน้าพี่น้องนี่ค่ะ เป็นมันสำปะหลังพันธุ์ห้วยบงจ้าพี่น้องค่ะ เป็นจั่งหยังคือว่าพันธุ์ห้วยบงว่าติ พี่น้องพันธุ์ห้วยบงนี่ใบเพิ่นจะหนาดกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือข้อดีของพันธุ์ห้วยบงพี่น้อง พันธุ์ห้วยบงแปลงนี้นี่มันเป็นเป็นแปลงที่เราปลูกในช่วงฤดูฝนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแปลงที่ปลูกในช่วงฤดูฝน ตอนนี้เพิ่นก็อายุได้ประมาณสี่เดือนเกือบจะห้าเดือนแล้วล่ะจ้าพี่น้องคะ ก็คือว่าแปลงนี้เนี่ยค่ะ ลักษณะของใบเพิ่นเนี่ยพี่น้องจะหนาคลุมดิน เพราะว่าเราเอาหุ่นมันทัน ใส่ปุ๋ยกบปุ๋ยทัน ช่วงที่ดินกำลังมีความชุ่มพี่น้อง หญ้านี่บ่มีจักเส้นเลยค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้สำรวจเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าอยู่ร่องมันนี่มีหญ้าบ่พี่น้องเบิ่ง บ่มีเลยเดะค่ะ พี่น้องมาเบิ่งเหง้านี่พี่น้องเห็นบ่นี่ บู๊ย พี่น้องสังเกตเบิ่งดินเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็คือเป็นเหง้ามันสำปะหลังห้วยบง เหง้าเหง้าเหง้าหนึ่งเด้อพี่น้อง พู้นถัดไปทางพู้น ไปทางพู้นอีก นี่หม้องนี้ก็คือกันพู้นน่ะ พี่น้องเห็นบ่ หญ้าบ่มีจักเส้นแล้วประเด็นสำคัญก็คือ ใบเพิ่นเนี่ยค่ะจะบ่ถิ้มใบเดะพี่น้อง ใบเพิ่นนี่ก็ยังคงความดกพี่น้องจ๋า บ่ บ่ว่าจะเข้าช่วงหน้าแล้งหน้าฝน เอ๊ย หน้าแล้งหน้าหนาวพี่น้อง ใบเพิ่นนี่ยังดกคือเก่า นี่ก็คือข้อดีของห้วยบงเด้อพี่น้องเด้อ ใบเพิ่นนี่ก็จะเป็นลักษณะของใบหอกแบบจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่คือจั่งใบหอกนี่น่ะค่ะ ลักษณะใบมันก็จะเป็นใบหอก ก้านใบตอนช่วงที่เพิ่นยังทันได้ต้นสูง ก็จะมีสีเขียวปนกับอมสีชมพูแหน่จักหน่อยพี่น้อง เนี่ยก็จะบ่ได้เขียวเบิดเดะค่ะ นี่พี่น้อง นี่ก็คือลักษณะของห้วยบง ข้อดีของเพิ่นพี่น้อง เนี่ย ก้านใบ ก้าน ก้านใบดก บ่ผลัดใบในช่วงหน้าแล้ง แล้วก็ลักษณะของลำต้นเพิ่นก็เป็นที่ต้องการ สมมุติว่าเราต้องการที่จะขยายพันธุ์เนาะพี่น้อง ก็คือขยายพันธุ์ได้ดี เพราะว่าหนึ่งต้นนี่เพิ่นจะแตกได้ประมาณสามลำพู้นเดะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สามลำพี่น้องจ๋า นี่เด้อห้วยบงพี่น้อง ลักษณะหัวเพิ่น หัวเพิ่นก็จะเป็น เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ หัวเพิ่นน่ะ จะเป็นลักษณะหัวยาวยาวพี่น้องคะ เบิ่งลักษณะดินที่เพิ่นแตกไปหากันแต่ละคลองมันติล่ะจ้าพู้น อันนี้ก็ต้นหนึ่งพู้นแตกยาวไปหาทางพู้นอีกค่ะ ต้นหนึ่งพู้นพี่น้องคะ ดินแตกแตกแนวนี้คือเป็นลักษณะหัวมันสำปะหลังเด้อพี่น้อง เพิ่นกำลังเดินทาง เพิ่นกำลังใหญ่กำลังเจริญเติบโตค่ะ แตกไปหาหัวพี้ หม้องนี้ก็ นี่พี่น้องจ๋า หม้องนี้ก็คือกันจ้าพี่ หม้องนี้ก็คือกัน อันนี้เป็นนิ่งๆนี่ก็คือ มันสำปะหลังเด้พี่น้อง แตกพู้นน่ะค่ะ หัวเพิ่นนี่กระจายแต่ว่าพู้นแตกออกมาพู้นพู้น พู้นน่ะยาวมาฮอดพี้ พี้ อีกเหง้าหนึ่งเลยพี่น้อง ระยะห่างก็คือแปดสิบเซนติเมตรเด้อพี่น้อง ระยะห่างระหว่างต้นมัน แปดสิบเซน อ่ะ แตกจั่งซี้นะคะพี่น้องจ๋า นี่ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวสิบอกพี่น้องจั่งซี้เด้อค่ะว่าสำหรับแปลงนี้นี่เราก็ได้ใส่ฝุ่นขี้ไก่พร้อมพี่น้องจ๋า คำว่าฝุ่นขี้ไก่ก็คือปุ๋ยมูลไก่นั่นล่ะพี่น้อง นี่เราก็ได้ใส่ผสมลงไปในดินพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เป็นการเพิ่มไนโตรเจนในดินพี่น้องคะ นี่ล่ะค่ะ ฝุ่นเรา เราบ่ได้ใส่รองพื้นเดะพี่น้อง แต่ว่าเราใส่ตอนที่เราไถ ไถกลบปุ๋ยนั่นน่ะค่ะพี่น้องจ๋า ไถกลบปุ๋ยกลบฝุ่นเข้ามาใส่อยู่ใน อั่น ต้นมันสำปะหลังเรานี่ล่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มารีวิวแปลงห้วยบงให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องได้เห็นความแตกต่างแหน่จักหน่อยเนาะ ข้อแตกต่างก็คือว่าห้วยบงเพิ่นนี่จะใบดกใบหนาพี่น้องจ๋า บัดยามหน้าแล้งมานี่ใบเพิ่นก็ยังคงคลุม ร่องมันคลุมคลองมันอยู่เดะจ้าพี่น้อง เพราะว่าคันใบเพิ่นคลุมคลองมัน ดินเพิ่นก็จะมีความชื้นเนาะพี่น้องเนาะ หญ้านี่ก็จะบ่เกิดเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็มาแบ่งปันให้พี่น้องฟังสุผู้สุคนฟังนั่นล่ะ ให้พี่น้องได้เห็นความแตกต่าง เราควรจะเลือกสายพันธุ์ใดในการปลูก บางสิ่งบางอย่างสายพันธุ์ก็อาจจะบ่ได้สำคัญเสมอไปในการปลูกมันสำปะหลังค่ะพี่น้องคะ สิ่งที่สำคัญก็คือช่วงระยะเวลาที่เราจะเลือกปลูก บ่ว่าจะเป็นปลูกในช่วง อ่า ฤดูฝน ปลายฤดูฝน หรือว่าจะเป็นช่วงหน้าแล้ง มันจะมีสามฤดูอะพี่น้อง เราก็ต้องเบิ่งสภาพดินของเรานำ ว่าแปลงที่เราจะปลูกเนี่ย ลักษณะดินเพิ่นเป็นแนวใด พื้นที่ลุ่มบ่ สูงบ่ เนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ มีหยังเข้ามาแนะนำ เข้ามาคอมเมนต์ มาไลก์มาแชร์ลูกอีสานได้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ